สวัสดีครับ
อ่ะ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 
พี่กากลัว เพิ่งย้ายจากบ่อขึ้นกรงนะครับพ่อพันธุ์
อืมอืม
ก็จะมาโพสต์ขายนะครับวันนี้
น้อยอ่ะ
กินอ้อยครับ พ่อพันธุ์เป็นงานฮะหลังจากขึ้นมาส่งแม่พันธุ์ไปหนึ่งแม่ครับ แม่พันธุ์รอคลอดไปแล้วนะครับ นี่ฮะเอาย้ายมาขึ้นกรงนะครับ จำคลิปนะฮะ ท่านใดสนใจ พ่อพันธุ์ตัวนี้นะฮะ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นครับรวมส่งทั่วไทย มีใจสายตรงมาเลยครับ เชื่องตามคลิปนะครับ กินอ้อยครับ กินไผ่ครับ มีใจสายตรงมาเลยครับขนเงินขนทองครับ สวัสดีครับ เป็นไงไหมคะ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับ
ง่วงก็ง่วง ง่วงก็ง่วง